ครับก็สวัสดีครับ นี่คือโรงกลึงเจริญสุขนะครับ นี่คือการทดสอบเออมือคีบไม้แบบหมุนได้ ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้า โดยใช้ต้น กำลังมาจากเครื่องคูโบต้าแปดแรง ปั๊มแบบเอ่อ เกียร์ control หนึ่งตัว นี่คือการทดสอบการใช้งานจริง ทดสอบหาจุดรั่วซึม ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะจัดส่งให้ลูกค้า ซึ่งเจ้านี้ก็ต้องขอขอบคุณเถ้าแก่จากขอนแก่น ที่ให้การ สนับสนุนและก็เชื่อถือใน ผลงานของเรา ก็มอเตอร์ก็หมุนได้ปกติไม่มีรั่วไม่มีซึม กระบอกไฮดรอลิกที่ใช้ หุบอ้า ก็ใช้งานได้ปกติไม่มีรั่วไม่มีซึม ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่เราพัฒนาขึ้นมา ตรงดุมโรเตอร์ที่ใช้หมุนนี่จะเป็นลูกปืน จะใช้ลูกปืนขนาดใหญ่เพื่อที่จะรับน้ำหนักได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้มีความแข็งแรง ทนทาน ในการใช้งานมากขึ้น ส่วนราคาหรือใครสนใจติดต่อยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทร ทิ้งที่อยู่ไว้ ใต้คลิปนะครับ ตัวนี้เรา จัดส่งพร้อมกับติดตั้งดูแล service ให้ ลูกค้าได้ ส่วนราคาก็อยู่ที่ ระยะทางใกล้ไกล ตัวนี้จะใช้สลัก ห้าสิบ มิลใส่กับโคมัตสุ ที ซี ห้าสิบ ซึ่งก็เป็นรุ่นยอดนิยม ท็อปฮิตในตลาดบ้านเรา สนใจก็ทักมาได้แลกเปลี่ยนไอเดียกันได้นะครับ สวัสดีครับ